อืม
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้เนื้อสิก้อยบักนาวเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือสับเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพ็กเอาเนื้อนี่ไปคั้นน้ำคาวเพิ่นออกเด้อค่ะมื้อนี้จะก้อยบักนาวค่ะ
คั้นใส่เกลือไว้แล้วแม่นบ่
คั้นใส่เกลือเรียบร้อยแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณสิบนาทีคือเก่าค่ะพี่น้อง ค่ะมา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 เบิ่งเอ่อเพ็กสิปรุงให้เบิ่งเด้อค่ะ
เบิดโลดก็ได้มันยังจวดจ๊าด
เป็นตาเผ็ดแท้
หรือเป็นตาเผ็ดบ่อ่า
แม่น
พอละพริกเผ็ดแรงอยู่เดะ
พริกเผ็ดใส่พริกป่นคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง
ช่วงนี้แฮ่งอากาศร้อนกินเผ็ดหลายก็
แซ่บท้อง
บ่ดีปานใดข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
อืมพอละอืมนี่ครับโอ้ยหอมห่วยๆครับพี่น้องใส่ข้าวคั่วลงไป
บักนาวค่ะ
บีบใส่
จะได้กลิ่นหอมบักนาวนะคะ
อืมอืมกลืนน้ำลายลัดแล้วครับท่านพี่ให้แม่น้องลูกกี้ก้อยสู่บ่าวเชนกินคือเก่าครับใส่อีกสิเปรี้ยวๆก้อยบักนาว
ใส่บ่ บ่ต้องใส่เลือดเนาะ
แม่นก้อยแค้นๆ
อืมตั้งแต่ได้กินก็
ตาคั้นตาเราเอาไปคั้นนี่มันก็สุกคามือละเนื้อคั้นจนน้ำคาวออกให้เบิด
สุดยอดแล้ว ต่อไปน้ำปลาเด้อค่ะ
พอเพราะว่าเราคั้นใส่เกลือแล้วเดี๋ยวมันสินัวลึก
โคเล่
<laughs> คนๆให้เข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งใส่ผักลงไปเท่านั้นตั่วซิมเบิ่งก่อน
เดี๋ยวคนอีกก่อน
โอ้ยหอมครับพี่น้อง
หอมบักนาวเนาะหอมข้าวคั่ว
หอม หอมบักนาวหอมข้าวคั่ว
นี่ล่ะลาบของแท้
แบบอีสานบ้านเราโลดครับ
กินนี่ใช่เลย
อืม
ความเปรี้ยวได้แล้วเหลือแต่ความนัว
อืม ครับ ใส่ผักเลยบาด จะใส่เบิดได้ผักหลายแท้ๆเด้อนะ <laughs> เป็นก้อยผักเด้อ
ผักก็จะมีใบบักนาวด้วยค่ะนี่
อ่า อืม
ใส่ใบบักนาวแทนใบบักกูดจะใส่ใบบักกูดก็ได้ใบบักนาวก็ได้ค่ะพี่น้อง
ต้นหอมลงอีก
มีต้นหอมแล้วก็หอมเปรย์ ครับ เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้
อืม โอ้ย เบิ่งครับ นี่แหละครับก้อยบักนาวเปรี้ยวแล้วบ่เนี่ย
เปรี้ยวได้แล้ว
กัดลูกโดดใส่บัด
มึงก็สิซิมอีกก่อน
เอ้ย คำใหญ่ๆเนี่ยเป็นหยังซิมก็ได้ อืม
อืม
พุ่นแล้วยุบเอา
เป็นกันแท้นะ อืม
แซ่บบ่
อืมหอมแซ่บ
ได้การปะส่วนพี่น้อง เมื่อนี้มีทั้งอัน
เอ็นแก้ว
เอ็นแก้ว <laughs> เอ็นแก้วแจ่วขมแล้วก็ก้อยบักนาวครับ
คิดอยากมาโดนแล้วค่ะแบบนั้น มาค่ะพี่น้อง มากินก้อยบักนาวแซ่บๆนำกันเด้อค่ะไปเบิ่งบ่าวเชนเพิ่นกินแซ่บๆคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องซ่องเพิ่นนั่นล่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เพชรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรนำแน่เด้อค่ะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ